สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง กับนายช่างร้ายเหลือ วันนี้ครับสิ่งที่ผมมา ผมมามือเปล่าครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาโชว์ แต่สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดเป็นหลักครับ แนวคิดวันนี้ที่ผมจะมาคุยที่ทำให้ท่านสามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้น ก็จะเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มศัพท์ หรือน้องๆช่างที่ทำงานทางด้านแรงงานติดตั้งอยู่ ภาพปัญหาของงานแรงงานติดตั้งในส่วนของงานระบบของพวกเราก็คือ กลุ่มช่างครับ คือทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มช่างงานระบบของเราเนี่ยแตกย่อยออกเป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายมหาศาล ช่างไฟกลุ่มหนึ่ง หมายถึงกลุ่มที่ลงมือปฏิบัติงานจริงๆนะครับ โดยเฉลี่ยมีแค่ประมาณเจ็ดคนแปดคน และในเจ็ดคนแปดคนนั้น เป็นคนที่ทำงานเป็นจริงๆผมว่าอย่างมากก็สองคนครับ ที่เหลือก็เป็นลูกมือคอยยกของส่งของ เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นกันเป็นประจำก็คือใต้บันไดหรือใต้นั่งร้าน จะมีคนปีนทำงานอยู่ทางด้านบน อยู่แค่หนึ่งคน ส่วนที่เหลือสองคนสามคนก็จะนั่งอยู่ข้างล่าง คอยส่งของบ้างอะไรบ้าง นั่งเล่นมือถือบ้าง ซึ่ง มันมันมันไร้ประโยชน์นะครับ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้น เนื่องมาจากว่า งาน ระบบของเราเนี่ยในแง่ของทักษะการทำงานดีกว่าครับ มันจะมีความแตกต่างจากงานก่อสร้าง ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับ งานก่อสร้างเขาจะมีกลุ่มศัพท์เหมือนกันครับแทบจะไม่แตกต่างอะไรจากงานระบบเราเลย แต่เขามีระบบการบริหารจัดการที่ดีกว่ามากๆได้ เขามีแคมป์คนงาน เจ็ดโมงปั๊บคนมาอยู่ที่หน้าไซต์งานแปดโมงปั๊บทุกคนเริ่มทำงานทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เหตุผลหลักเลยก็เนื่องมาจากว่า ทักษะของงานก่อสร้าง เป็นทักษะเดียวครับ เช่น กลุ่มศัพท์กลุ่มนี้เขาทำงานปูกระเบื้อง เขาก็จะทำปูกระเบื้องอย่างเดียว เมื่อเขาปูกระเบื้องเสร็จ เขาก็จะทำการย้ายไซต์ทันที กลุ่มนี้ทำงานฝ้า เขาก็จะทำฝ้าอย่างเดียวเลยครับ เมื่อทำงานฝ้าเสร็จ เขาก็ย้ายไซต์เหมือนกัน กลุ่มนี้ ทำการทาสี เขาก็จะทาสีอย่างเดียวเลยครับ ไม่ทำงานอย่างอื่น เมื่อทาสีเสร็จ เขาก็จะย้ายไซต์ มันก็จะหมายความว่า เขาทำงานแค่ทักษะเดียวครับ เมื่อเกิดการขาดแคลนแรงงาน เช่น ช่างกระเบื้องกลุ่มนี้ แรงงานไม่พอ ทำไงดีครับ ก็สามารถไปเอาเพื่อนบ้านของเราครับ พวกคนต่างด้าวเพื่อนบ้านเข้ามาทำงาน แน่นอนครับ ด้วยความทำงานที่เป็นทักษะเดียวเช่นการปูกระเบื้อง หรือการทำฝ้าหรือการทาสี พวกน้องๆช่างพวกนั้นเขามาฝึกงานครับ แค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ เขาก็สามารถพอที่จะปูกระเบื้องเป็น พอที่จะทำฝ้าเป็น และพอที่จะทาสีเป็น มันช่างแตกต่างจากงานระบบของเราเหลือเกิน กว่าจะเรียกช่างไฟได้คนหนึ่งครับ คุณต้องเดินท่อเป็น ท่อมีตั้งหลายหลายลักษณะนะครับ มีทั้งท่อบาง ท่อหนา ท่อ พี วี ซี ซึ่งแต่ละอย่างก็ใช้ทักษะ งานช่างที่ไม่เหมือนกันเลย ต้องร้อยสายไฟเป็น ต้องอ่านแบบออก ต้องจำวงจรเป็น ติดโคมไฟ ติดสวิตช์ปลั๊กไฟ alarm ทีวี ติดตู้ เอ็ม ดี บี ติดบัตรดาษติดตั้งหม้อแปลง ซึ่งเป็นงานที่หลายทักษะมากๆ ทำให้เรายากเหลือเกินที่จะฝึกช่างต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้ทัน หรือถ้าต่อให้เป็นทางช่างงานสุขาภิบาลหรือช่างประปา เฉพาะท่อทางด้านงานสุขาภิบาลก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี ท่อกาวาไนท์ ท่อ พี พี อาร์ ท่อ พี บี ติดตั้งวาล์ว ติดตั้งปั๊มน้ำ ติดตั้งสุขภัณฑ์ ทักษะที่หลากหลายเหล่านี้ทำให้ยากมากๆ ที่เราจะสามารถ สร้างหรือฝึกฝนตัวช่างงานระบบขึ้นมา ทำงาน ให้เพียงพอกับปริมาณของงานที่มีอยู่ ที่ทุกท่านเห็นตึกต่างๆอยู่เหล่านี้ในหนึ่งงานนะครับ ผมยกตัวอย่างตึกที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เนี่ย อาจจะต้องใช้ช่างไฟฟ้าถึงสิบกลุ่ม ช่างประปาถึงเจ็ดกลุ่ม ช่างแอร์อีกแปดกลุ่มอะไรเงี้ยครับ ถึงจะสามารถพอเพียงกับการทำงาน แน่นอนครับ การใช้จำนวนช่างที่หลากหลายกลุ่มทำให้เกิดปัญหาของรอยต่องานครับ และก็ความรับผิดชอบของงาน การเก็บงานไม่มีที่สิ้นสุด กลุ่ม sub ทำไปถึงหนึ่งเนื้องานไปได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทิ้งงาน ก็ต้องหาช่างรายวันเข้ามาเก็บงาน ซึ่งทำให้เราสูญเสีย ค่าใช้จ่ายอย่างมากมายมหาศาล แล้วเราจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ยังไงดีครับ นายช่างไร้เหลือขอนำเสนอแนวคิดครับ เราก็ควรจะเปลี่ยน วิธีการจ้างกลุ่ม sub ต่างๆ ให้เป็น ลักษณะที่มีคล้ายๆงานก่อสร้าง กล่าวคือ เช่น สมมติ sub กลุ่มนี้ คุณทำแต่ท่อครับ ทำแต่ท่ออย่างเดียวผมยกตัวอย่างเป็นช่างไฟแล้วกันครับ มันหมายความว่าถ้าคุณทำแต่งานท่อ สิ่งที่คุณจะมีเครื่องมือที่คุณจะมีคุณก็มีแค่บันไดสว่าน แล้วก็ bender เองครับ คุณก็สามารถทำงานได้แล้ว ทำท่อทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำทำจนชำนาญครับ และแน่นอนถ้าเป็นงานท่อเพียงอย่างเดียว ผมก็เชื่อว่าก็จะสามารถหาแรงงานต่างด้าว หรือน้องๆช่างเข้ามาทำงานได้ เพราะเป็นงานแค่ทักษะเดียวฝึกฝนใช้เวลาไม่นานก็สามารถทำงานอย่างนี้ได้ แน่นอนครับไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเป็นสิ่งที่แปลกและก็ใหม่ ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน แต่เชื่อผมนะครับ อีกไม่นานนี้แนวคิดนี้ กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ เพราะด้วยปัญหาที่บีบรัดของพวกเรากับการหาแรงงานมาอยู่ในภาคการก่อสร้างที่ยากลำบาก ก็จะต้องทำให้เกิดการพัฒนา เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆ เพื่อทำให้ทุกคนสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น และที่สำคัญทำแล้วมีกำไรครับ ถ้าใช้เทคนิคการว่าจ้างหรือการทำงานในลักษณะนี้สำหรับนายช่างไร้เหลือ ผมเชื่อแน่นอนครับ กลุ่ม sub จะไม่ทิ้งงานท่าน และกลุ่ม sub จะมีกำไร สุดท้ายทุกคนก็จะมีความสุขกับการทำงาน และก็มีความภูมิใจในวิชาชีพของตัวเอง เห็นไหมครับ การแก้ปัญหาไม่ได้หมายถึงการทำงานที่หนัก ไม่ได้หมายถึงการใช้ความพยายามแล้วพยายามเล่า แต่หมายถึง การรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยืดหยุ่น ตามสถานการณ์ที่อยู่แวดล้อมตัวเรา ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ลองกระจายความคิดนี้ไปที่กลุ่มเพื่อนๆของท่านนะครับ เผื่อทุกคนจะสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้ แล้วก็เกิดประโยชน์ กับทุกๆคน พบกันครั้งหน้าต่อไปนะครับ